ทุกคนค่ะจำเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้ได้ไหมที่เลสเตอร์ซิตี้มีประเด็นกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ถูกทางด้านของพรีเมียร์ลีกค่ะมีการฟ้องร้องนะคะว่าพวกเขามีการผิดกฎ Financial Fair Play หรือมีการละเมิดกฎการเงินนั่นเองนะคะก็เป็นหนึ่งสิ่งค่ะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกกังวลใจว่าเฮ้ยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะถูกตัดแต้มไหมเพราะว่าคือตอนที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นไปเนี่ยมันมีการเรียกร้องให้ทางด้านของ สมาคมหรืออะไรก็ตามแต่ที่รับผิดชอบลีกวันนะตอนนั้นเนี่ยมีการตัดแต้มเลสเตอร์ซิตี้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ถ้าติ๊กจะไม่ผิดนะมีการต่อสู้มาแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีการยืนยันว่าทางด้านของพรีเมียร์ลีกไม่มีสิทธิ์ที่จะลงไปตัดแต้มของเลสเตอร์ซิตี้ณเวลานั้นเนื่องจากว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แฟนๆของเลสเตอร์ซิตี้มีความกังวลเนื่องจากว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ค่ะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็รอคอยกันว่าเฮ้ยมันจะยังไงจะมีการตัดแต้มกันหรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะหลังจากที่มีการต่อสู้กันมานะคะทางด้านของศาลอุทธรณ์ของอังกฤษค่ะได้มีการยืนยันออกมานะคะว่าเลสเตอร์ซิตี้ค่ะไม่ได้มีความผิดนะคะแล้วก็ ทางด้านของพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปลงโทษหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดแต้มใดๆเรียกได้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้มูลว่าเฮ้ยเลสเตอร์แกผิดนะอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็เลยเป็นหนึ่งสาเหตุค่ะที่ทำให้ของเลสเตอร์ซิตี้นะคะไม่ได้มี การที่จะถูกลงโทษจากพรีเมียร์ลีกว่ากันง่ายๆก็คือว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ค่ะชนะคดีนะคะพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปตัดแต้มแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษใดๆกับเลสเตอร์ซิตี้นะคะเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่มีการฟ้องร้องเนี่ยมีการบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้ทำความผิดเนี่ยมัน เป็นช่วงเวลาที่เลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เป็นสมาชิกของพรีเมียร์ลีกนะคะก็เรียกได้ว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้นะคะที่ได้รับข่าวดีในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมแหละที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยให้การสนับสนุนถ้าไม่เป็นpriority แรกก็ต้องเป็น second team นะคะที่แฟนๆเนี่ยเลือกที่จะเชียร์กันนะคะอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะจ๊ะขอให้ฤดูกาลนี้เลสเตอร์ซิตี้ค่ะมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกไปนานๆนะคะ